สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ถึงเวลาชดใช้กรรมแล้ว ประยุทธ์โดนฟ้องกลับ คดีโควิด สองร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท ปมบริหารโควิดไม่ดี โดยนายประพันธ์ บุญตันตราภิวัฒน์ เจ้าของโรงแรม ในเครือบริษัท กมลาบีชอิน และบริษัท กัมพลธุรกิจจำกัดประกอบด้วย โรงแรมภูเก็ตทาวน์อิน โรงแรมกะรนวิวรีสอร์ท โรงแรมกมลาบีชอิน เปิดเผยว่าได้ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองกลางกรุงเทพ เพื่อขอให้ศาลปกครองกลาง มีคำสั่งให้ผู้ถูกฟ้องจำนวนสี่ราย ประกอบด้วย หนึ่ง กระทรวงสาธารณสุข สอง นายกรัฐมนตรี สาม จังหวัดภูเก็ต โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพ และ สี่ กระทรวงมหาดไทย จ่ายค่าเสียหายและค่าชดเชยความเสียหายที่เกิดจากผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต และคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ต ที่มีคำสั่งปิดโรงแรมทุกประเภท ในจังหวัดภูเก็ต จากมาตรการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมโรคของเจ้าพนักงาน ควบคุมโรคติดต่อ แก่ผู้เสียหายตามมาตรา สี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติ โรคติดต่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งยื่นฟ้องไปทั้งหมดเป็นวงเงิน สองร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา การที่มีคำสั่งปิดธุรกิจโรงแรมทุกประเภทที่ผ่านมานั้น ทางจังหวัดภูเก็ต และรัฐบาลไม่ได้มีมาตรการช่วยเหลือหรือชดเชยรายรับที่หายไปแต่อย่างใด ในระยะเวลาที่มีคำสั่งให้ปิดนั้นโรงแรมของตน มีแต่รายจ่ายในทุกๆเดือน โดยไม่เคยได้รับการชดเชยจากภาครัฐ หากโรงแรมจะเปิดบริการอีกครั้ง ต่อหาเงินมาเตรียมการเปิดเพื่อความสมบูรณ์ของโรงแรม ที่มีให้กับแขกที่จะมาพัก มาซ่อมแซมเตรียมการ แม้ที่ผ่านมาภาครัฐจะมีประกาศให้สถาบันการเงินในประเทศช่วยเหลือผู้ประกอบการ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ประกอบการไม่สามารถเข้าถึง แหล่งเงินทุนต่างๆได้ มีแต่สถาบันการเงินเล่นงานหรือฟ้องร้อง บังคับคดีกับผู้ประกอบการโรงแรมต่างๆ นายประพันธ์กล่าวแล้วว่า จากคำสั่งปิดสถานที่เสี่ยงทั้งหมดที่โดนล็อกดาวน์ ตั้งแต่ สี่ เมษายน ปี หกสาม เป็นต้นไป เป็นเวลา สี่ เดือนกับ ยี่สิบ วันทำให้เศรษฐกิจภูเก็ตยังฟื้นไม่ได้จนถึงวันนี้ ซึ่งเราเพิ่งเปิดสนามบินเพื่อรับแขกต่างประเทศ เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมปี หกสี่ ที่ผ่านมา ถ้าเศรษฐกิจฟื้น แต่ภาพรวมเศรษฐกิจส่วนใหญ่ของภูเก็ตก็ยังไม่ฟื้น ตนในฐานะผู้ประกอบการได้ปรึกษาทางทนายว่ามีช่องทางไหนที่จะสามารถฟ้องรัฐบาลให้จ่ายค่าชดเชย หรือออกมาตรการช่วยเหลือทางการเงิน โดยให้กู้เงินระยะยาวดอกเบี้ยต่ำ สองเปอร์เซ็นต์ ตนได้ยื่นฟ้องกระทรวงสาธารณสุข นายกรัฐมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต และกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อศาลปกครองกลางที่กรุงเทพ มีอายุความหนึ่งปี นับแต่ที่มีคำสั่ง ขณะนี้อายุความหมดไปแล้ว ตนเป็นคนเดียว ซึ่งฟ้องรัฐบาล เป็นผู้ประกอบการรายเดียวของภูเก็ต ที่ยื่นฟ้องรัฐบาล แต่ตนคิดว่าผู้ประกอบการในภูเก็ตเป็นแสนคน ซึ่งได้รับความลำบากในวันเดียวกันที่ยื่นฟ้อง ตนก็ได้นำสำเนาเอกสารส่งไปยังกระทรวงสาธารณสุข และในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางกระทรวงสาธารณสุขมีเอกสารตอบรับตนมาว่า รับทราบในวงเงิน แปดสิบสี่ ล้าน จากวงเงินทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสอง ล้าน ที่ต้องยื่นฟ้องไป นับตั้งแต่วันฟ้องจนถึงวันนี้ ยังไม่มีความคืบหน้ามากนัก แต่คดีนี้ได้โอนมาที่ศาลปกครองจังหวัดภูเก็ตแล้ว ทางนี้ที่ยื่นฟ้องเป็นความเสียหายตั้งแต่วันแรกที่ทางจังหวัดภูเก็ตประกาศปิดโรงแรม จนถึงบัดนี้รวมระยะเวลา สิบแปด เดือน รัฐบาลไม่เคยสนใจ ไม่เคยที่จะมาอุดหนุนในกรณีที่ภูเก็ตถูกสั่งปิดมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ทำเฉย ความเดือดร้อนรายได้ที่ลดลงไป คนไม่มีจะกินถามว่า ใครจะรับผิดชอบ รัฐบาล เปิดภูเก็ต วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี หกสี่ ธุรกิจส่วนใหญ่ ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็ยังไม่ฟื้น ไปไม่รอด เพราะว่ารัฐบาล ไม่มีมาตรการอะไรที่มาช่วยภูเก็ต แต่รัฐบาลช่วยที่จังหวัดอื่นได้เหมือนที่กรุงเทพ ในเร็วๆนี้กระทรวงการคลังอนุมัติเงินออกมา สองพันห้าร้อย ล้านบาท ช่วยผู้ประกอบการในกรุงเทพ แต่ทำไมในภูเก็ตรัฐถึงไม่ช่วย ภูเก็ตเป็นจังหวัดซึ่งเสียภาษี นำภาษีเข้าส่งส่วนกลางเยอะมาก แต่เวลานี้ตอนนี้รัฐบาลช่วยอะไรคนภูเก็ตบ้าง ตนคิดว่าคนภูเก็ตตอนนี้เดือดร้อนหนัก รัฐบาลต้องช่วยทุกๆคน เพราะทุกๆคนก็เป็นคนไทย ไม่ใช่เลือกที่จะช่วย นายประพันธ์กล่าวแล้วว่า ตอนนี้สถาบันการเงินทุกแห่งทุกประเภท ทั้งไฟแนนซ์ ธนาคาร ก็มาไล่เงินกับลูกหนี้ ซึ่งเป็นประชาชน รัฐบาลต้องมีกฎหมายชะลอการบังคับคดี ชะลอการฟ้องคดี ชะลอการขายทอดตลาด ตนคิดว่าน่าจะใช้เวลาอีกสัก สองถึงสาม ปี เพื่ออย่าให้ประชาชนทุกข์มากเกินไป ตนทำเอกสารเสนอผู้ใหญ่ไปว่าขอให้ชะลอการฟ้องคดี การบังคับคดีการขายทอดตลาด ทรัพย์สินของลูกหนี้ ตอนนี้ไม่มีใครมีเงิน เพราะเราไม่ได้ทำงาน สิบแปด เดือนหรือ หนึ่ง ปีครึ่ง และยังไม่รู้ว่าสถานการณ์โควิดจะจบเมื่อไหร่ งานนี้ตบหน้ารัฐบาลประยุทธ์ คนไทยสุดจะทนแล้ว พอกันทีกับรัฐบาลประยุทธ์ อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม ชาวเน็ตขอทักษิณกลับมาด่วน เป็นนายกออนไลน์ก็ได้ Work from Dubai คนไทยต้องรอด โดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพิชัย นริพพันธ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว พร้อมข้อความระบุว่า ชั่วโมงนี้กูอยากให้ทักษิณกลับมา ถ้ามาไม่ได้ ก็เป็นนายกออนไลน์ และ Work from Dubai กูว่าคนไทยต้องรอด โดยอ้างอิงว่าข้อความดังกล่าว มีผู้ส่งมาให้ตนเองอีกที ขณะที่ความเห็นชาวโซเชียล หลังโพสต์ข้อความดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ต่างเห็นด้วยไปในทางเดียวกันกับโพสต์ดังกล่าว โดยประชาชนต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า ตั้งแต่มีนายกมาคนนี้สุดยอดที่สุดแล้วค่ะ ส่วนนายกคนปัจจุบันโดนประชาชนเกลียดเบอร์หนึ่ง กู้เงินเก่งที่สุด มันพาเป็นหนี้แทบทุกสาขาอาชีพแล้ว รักอดีตท่านนายกทักษิณค่ะ ถ้ากฎหมายในวันนี้ถูกเขียนในสมัยนั้น นิรโทษกรรมตัวเองและพวกได้ ไม่ต้องตรวจสอบใดๆ ไม่ต้องยื่นทรัพย์สิน คนในวันนั้นคงไม่อยู่ต่างประเทศในวันนี้ จะเชียร์ลุงตู่และพวก ดูสภาพความเป็นจริงด้วย ล้มเหลวแต่ละภาพสะท้อนสังคมที่น่าหดหู่ ดูอนาถยิ่งนัก จะกีดกันลุงโทนี่ดูความรุ่งเรืองที่เคยได้รับ สภาพเศรษฐกิจที่เฟื่องฟู ลุงโทนี่กลับมา ดีกว่าทนทุกข์กับระบอบเผด็จการ ตอนนี้เชื่อได้เลยว่าประชาชนคนไทยกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หวังพึ่งจากคนนี้เพราะ เจ็ดถึงแปด ปีที่ผ่านมา มีแต่พวกสมองหมาปัญญาควายทั้งนั้นที่พาประชาชนเดินลงเหว ทุกวันนี้คนไทยตายวันละกี่คน ลองเหลือบมองประเทศลาวดูสิ ที่ชอบบอกเขาว่าเขาด้อยกว่าเราน่ะ ประชาชนเขาตายแค่ สิบถึงยี่สิบ คนเท่านั้น ตั้งแต่ไอ้โรคระบาดนี้เข้ามา คนไทยตายวันละเท่าไหร่ ถ้ามีผู้นำประเทศแบบนี้เอาควายมาบริหารยังดีสักกว่าอีก อย่างน้อยแค่เสียเงินไม่กี่ร้อยกี่พันบาทซื้อหญ้าให้กิน แต่ผู้นำสมองหมาปัญญาควาย มันมีแต่พาประชาชนคนไทยตายอย่างเดียวนะจ๊ะ อย่าบอกนะว่าพวกท่านไม่รู้อีก เอาสมองคิดกันให้ได้นะครับ ประยุทธ์หาเวลาว่างๆมาอ่านคอมเมนต์บ้างก็ดีนะ ดูตัวอย่างคนที่เขารักและชื่นชมสิ อยู่ที่ไหนเขาก็ยังรักยังชื่นชมอยู่เสมอแหละ นี่แหละนะ ความเก่งบวกความดีมีสมองใครๆก็อยากให้กลับมา ไม่ใช่เขาด่ามา เจ็ดถึงแปด ปี แต่ก็ยังหน้าด้านหน้าทน ใจก็อยากให้ท่านกลับมานะคะ แต่กลัวความปลอดภัยของท่านทักษิณค่ะ ถ้าท่านทักษิณกลับมาช่วย มั่นใจว่าคนไทยรอดและผ่านไปได้อย่างแน่นอน หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ ไม่อยากให้ท่านกลับมาเพราะไม่อยากให้สลิ่มได้ดี โดยที่ไม่ได้ลงทุนอะไรเลย รอให้มันเจ๊งกันไปแถบๆไปก่อนครับ ช่วยกันส่งเสียงให้ดังก้องประเทศว่าเอาทักษิณคืนมา เอาประยุทธ์ขึ้นเมรุเผาไฟ ให้มันดังกึกก้องออกไปนอกประเทศเลย ให้นายกหูหนวกได้ยินจะได้รู้ว่าประชาชนต้องการเปลี่ยนนายกเปลี่ยนรัฐบาลไม่เอานายกคนนี้แล้ว เจอที่ไหนตะโกนให้ได้ยินไปเลยนะครับ อยากให้ท่านกลับมาค่ะ แต่เป็นห่วงว่าท่านจะไม่ปลอดภัย ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี